สงครามโลกครั้งที่สามคงจะอุบัติขึ้นในไม่ช้านี้ เมื่อล่าสุดมีเว็บไซต์ อเวเลนแซ็กซ์ ดอท คอม ลงบทความชิ้นหนึ่งซึ่งมีเนื้อหาที่น่าสนใจว่า เมื่อไม่นานมานี้มีแถลงการออกมาจากรัฐมนตรีกลาโหมของจีนนั่นก็คือนายเฉาเหวินกวนว่าพลเรือนของจีนต้องเตรียมตัวสำหรับการเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สามได้แล้ว โดยทางการจีนประกาศที่จะใช้มาตรการในการฝ่าฝืนคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม เพื่อปกป้องอธิปไตยของตนเองหลังจากอังกฤษออกจากสหภาพยุโรป เพราะจะทำให้จีนและรัสเซียผงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจของโลก สื่อของทางการจีนพยายามพูดโอ้อวดอยู่ตลอดเวลาว่ามีกำลังทางทหารและอธิปไตยอันเกรียงไกร อย่างเช่น Global Times ที่เคยนำเสนอเนื้อหาในแนวท้าทายออสเตรเลีย ด้วยคำพูดที่ว่าถ้าออสเตรเลียลุกล้ำเข้าสู่น่านน้ำในทะเลจีนใต้ ระวังจะโดนการโจมตีครั้งรุนแรง ในขณะที่ก่อนหน้านี้สำนักข่าวรอยเตอร์สก็ได้รายงานว่าเว็บไซต์เวยบอของทางการจีน ก็เคยลงบทให้สัมภาษณ์ของเหลียงฟาง ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารในวิทยาลัยป้องกันตนเองว่า กองทัพจีนจะก้าวไปข้างหน้าและทางการจีนเองก็จะไม่ยอมชาติไหนอย่างเด็ดขาด ถ้ามาลุกล้ำอธิปไตย รัฐมนตรีกลาโหมจีนออกแถลงการชิ้นนี้ในช่วงระหว่างการตรวจแถวทหารจีนในจังหวัดซินเจียงโดยเขากล่าวว่า พลเรือนของจีนควรจะมีการศึกษาถึงการป้องกันตนเอง เพราะอธิปไตยและอาณาเขตของจีนกำลังอยู่ในความเสี่ยง รัฐมนตรีกลาโหมจีนเตือนด้วยว่าพื้นที่นอกชายฝั่งของจีนก็กำลังถูกภัยคุกคามด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่หน่วยงานความมั่นคงจะต้องตระหนักไม่ว่าจะเป็นกำลังทหาร กำลังตำรวจ และเป็นกำลังของพลเรือน ที่จะต้องเตรียมตัวจัดทัพเพื่อปกป้องอธิปไตยและอาณาเขตของประเทศ ผู้สันทัดกรณีมีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าจีนคงกำลังคิดว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังเดินเกมผ่านฟิลิปปินส์ในการทำให้เกิดความปั่นป่วนในทะเลจีนใต้ เพราะจะทำให้สหรัฐสามารถใช้โอกาสนี้ในการเข้ามาจุ้นจ้านแถบบริเวณทะเลจีนใต้เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง และความเป็นไปได้ของการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เนื่องจากปัจจุบันมีเรือรบและเรือดำน้ำกว่าร้อยลำจากกองทัพปลดแอกของจีน ไปลอยลำอยู่ในบริเวณทั้งทะเลจีนทั้งตอนใต้และตอนเหนือและตะวันออก เพื่อโชว์แสนยานุภาพในการป้องกันตนเอง ดังนั้นสรุปความเป็นไปได้ของการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามน่าจะมาจากต้นตอของความขัดแย้งระหว่างจีนและประเทศเพื่อนบ้าน และในขณะเดียวกันถ้ามันเกิดขึ้นจริง ทางฝั่งของสหรัฐก็จะไม่ลังเลในการเข้าไปช่วยเหลือประเทศพันธมิตร และในขณะที่จีนเองก็มีพันธมิตรที่ดีอย่างรัสเซีย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลคงต้องจับตาดูกันว่า สงครามโลกครั้งที่สามจะอุบัติขึ้นจริงหรือไม่